สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นคลิปแรกของปีนะคะ วันนี้หัวข้อคลิปของเราก็คือ สิ่งใดจะถูกคลี่คลายหายออกไปจากชีวิตของคุณ วันนี้มีสองกองให้เลือกนะคะ เป็นกวักน้อยกองที่หนึ่งก็คือ สีเหลืองกองที่สอง สีส้ม แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้ทั้งหมดแล้ว ทำสมาธิให้ดี แล้วก่อนที่จะเลือกไพ่แม่หมอก็อยากจะอวยพรให้ทุกคน โชคดีมีความสุขสมหวังดังใจปรารถนาที่ทุกคนได้คาดหวังเอาไว้ ให้เกิดในปีนี้ แล้วก็ ถ้าเลือกได้แล้ว ก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกวักน้อยสีเหลืองกองที่หนึ่งนะคะไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The Hermit เรื่องที่จะถูกคลี่คลายหายออกไปจากชีวิตของคุณนั่นก็คือ เรื่องอดีต ที่คุณอาจจะได้รับบทเรียนหรือว่าได้เรียนรู้ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา และคุณก็จะได้ตระหนักและก็รู้ว่า นั่นคือบทเรียนที่แสนพิเศษ ที่นับจากนี้ไป คุณจะเข้าใจในชีวิต ในสัจธรรมของ ชีวิต มากขึ้นไม่ว่าสิ่งใดจะมา เข้ามาในชีวิตของคุณ มาเป็นปัญหาคาใจคุณอยู่ตอนนี้ เหมือนคุณได้ผ่านบททดสอบแล้ว มันได้ผ่าน พ้นด้วยการบ่มเพาะของคุณจนได้เติบโตตื่นรู้ชีวิตของคุณ เพราะคุณนั้น คือผู้รู้ ในชีวิตของคุณในวันข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นจริง และการ เป็นการตื่นรู้ จากความฝัน และจงอยู่กับปัจจุบัน จงวางตัว นิ่งเฉย กับปัญหา แต่คุณจะรู้สึกว่าจิตใจคุณนั้น จะเบิกบานอยู่ในหัวใจ อย่างสงบร่มเย็น หรือ เพื่อความ สงบสุข ได้กลับคืนมาก็เหมือน สงบ เพื่อสยบความเคลื่อนไหว แล้วคุณก็เข้าใจในทุกสรรพสัตว์สิ่งด้วย ว่าที่คุณนั้นเกิดมานั้น คุณได้มาเป็น ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน หรือ ผู้ที่จะมานำทาง สอนบอกต่อให้กับลูกหลานให้พวกคุณได้เข้าใจในชีวิต ของคุณ ได้เรียนรู้ สัมผัสถึง ชีวิตก็คือการ ตื่นรู้เรียนรู้แล้วก็เติบโต ถึงแก่นแท้ด้วยสติปัญญา ที่ชาญฉลาดของคุณ นั่นเอง และจากนี้ตลอดไป ไม่มีอะไรที่จะ คุณจะคลี่คลายไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าคุณนั้น ได้ผ่านบททดสอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากจักรวาลที่จัดสรร ขัดเกลา ให้กับคุณ จนได้รู้แจ้งเห็นจริง ตามความจริงตามธรรมชาติ แล้วก็ คุณก็อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ยึดติด ของคุณแล้วก็ได้ มันก็เลยถูกคลี่คลายหายออกไปโดยอัตโนมัติ ที่ เหมือนทุกอย่างแบบได้ถูกวางเอาไว้ ให้เป็นเช่นนั้น และให้คุณนั้นเห็น จิตใจภายในของคุณมันจะสงบนิ่ง แล้วก็รู้สึกว่าปลงได้ในตอนนี้ก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าปล่อยวางได้แล้ว ให้เป็นไป ตามธรรมชาติตามเวลาที่ควรจะเป็น คุณอาจจะอยู่กับปัจจุบัน ชั่วขณะตอนนี้แล้ว ภายในคุณนั้น มันกำลังจะกลับมา ถูกเติมเต็ม มันจะเป็น ความสุขสบายกายสบายใจให้คุณได้หายห่วง หมดบ่วงกรรมที่คุณอดทนอดกลั้นรอคอย จากชีวิตที่ร้ายๆจะกลับกลายมาเป็นดี เพราะการที่คุณนั้นมองโลกในมุมกลับ ทำให้คุณนั้น ได้ปลดปล่อยกรรมบรรลุธรรมได้แล้ว ก็อยากจะให้คุณนั้นอโหสิกรรม และรู้จักที่จะอดทนรออีกนิด คิดบวกเข้าไว้ ว่าคุณนั้น คือคนที่ คู่ควรที่สุด เหมือนคุณนั้นเป็นมารดาของโลกใบนี้ ที่เกิดมาเพื่อแบบจะปกป้องให้ โลกนั้นได้น่าอยู่ ดูคลี่คลายไม่ได้หายออกไปจากชีวิต ของทุกคน คุณเป็นเหมือนพลังงานที่อบอุ่นสดใส ที่มาปกป้องหัวใจของตัวเอง ได้ด้วย ตัวเอง คุณจะต้องปลดบล็อกตัวเองให้ได้ เพราะคุณนั้น ถ้าไม่ได้เรียนรู้ความทุกข์ความสุข แล้วคุณก็จะไม่รู้จักที่จะ ปล่อยวางได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่ในใจของคุณ คุณอาจจะ ถือหรือวางไว้ คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจก็ได้ในตอนนี้ ทุกอย่างมันก็คือบทเรียนที่ผ่านมา เพื่อสอนให้คุณนั้นแบบ เติบโตทางจิตใจจิตวิญญาณ ของคุณมันจะต้องเป็นอะไรที่บริสุทธิ์ผุดผ่องใส ให้สะอาดทั้งภายนอกและภายในของคุณ แล้วคุณก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เหมือนคุณนั้นแบบถูกแบบปลุกวิญญาณขึ้นมาแล้วก็อ่านจิตอ่านใจคนอื่นได้ ไม่ว่าใครที่จะเข้ามาร้ายดี คุณก็สามารถที่จะรับรู้ได้ด้วยจิตของคุณที่เชื่อมถึงภายในได้แล้ว จงใช้ให้เป็นแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้ แล้วก็จงเชื่อในสัญญาณที่บ่งบอกทางให้กับคุณ ทุกอย่างมันอยู่ในกำมือของคุณแล้ว อะไรที่มันปิดบังอำพรางซ่อนเร้น หรือสิ่งร้ายๆที่มันเข้ามาหาชีวิตของคุณนั้น มันกำลังจะถูกผลักดันออกไป เพราะด้วยอำนาจวาสนาบารมีของคุณ ตอนนี้อาจจะอยู่เหนือกรรมการกระทำ มันอยู่ที่จิตที่การที่คุณจะต้องคิดดีคิดบวกส่งออกไปให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้รับรู้ ในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันอาจจะเกิดจากแรงดึงดูด แรงปรารถนา ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามา คุณก็สามารถที่จะสละทิ้งได้ไว ไม่ว่าจะอยู่ในทางโลกหรือทางธรรม คุณนั้นก็อย่าเพิ่งท้อแท้หัวใจ หรือถ้าใครบางคนที่อาจจะเจอคู่มารบ่วงกรรมที่เข้ามาทำร้าย ต่อไปคุณก็อาจจะได้ชดใช้หนี้กรรมไปจนหมดแล้ว คุณจะเจอคู่บุญบารมีที่มีจิตที่ผูกพันที่จะกลับมาให้คำมั่นสัญญากับคุณว่าจะเลือกคุณคนเดียวจะรักคุณคนเดียว ไม่ว่าเขาจะรักใครเลือกใคร ก็ไม่อาจรักหมดใจได้เท่ากับคุณที่รักแบบถึงแก่นแท้ของจิตใจจิตวิญญาณ ของคนรักที่อ่านใจคนรักได้และจะรักคุณแบบคลั่งไคล้ให้ได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะหามาให้ได้คุณ อาจจะเป็นคนเดียวหญิงเดียวในดวงใจของเขา ที่อาจจะไปครอบครองหัวใจของเขาเอาไว้แล้วตอนนี้ก็ได้ ที่เขาจะรู้สึกสัมผัสได้ว่าใครอื่นก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาหยุดหัวใจเอาไว้ได้ มีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นที่เขา ที่จะทำให้เขาปลดบล็อกหัวใจของตัวเองด้วยก็ได้ ที่คุณจะต้อง ฝึกฝน จิตคิดดีคิดบวก เข้าไว้ทุกเรื่องที่จะถูกคลี่คลายได้ คุณจะต้องรู้จัก ปล่อยวาง อดีตความหลังทำจิตใจให้ว่างเปล่า เหมือนให้คุณแบบอยากให้คุณนั่งสมาธิ สวดมนต์เพื่อแบบส่งผลให้กับ จิตภายในของคุณได้ ตื่นรู้แล้วก็สื่อสารออกมาว่า ให้มันเห็นตรง ตามที่คุณนั้น ต้องการแล้วก็นำสิ่ง นั้นมาแบบดัดแปลงทำให้เข้ากับปัจจุบันแล้วก็ ทันโลกทันสมัยหรือคุณจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ ประสบการณ์ใหม่ๆจะสอนให้คุณนั้นแบบ รู้แจ้งเห็นจริงด้วย ภูมิปัญญาของคุณที่คุณอาจจะเคย ถูกบททดสอบให้รู้เข้าใจในความสุขทุกข์นั้น อาจจะด้วยความแบบจำยอมแล้วก็อดทนลำบากยอมรับ โดยที่คุณไม่เคยปีปากบน และผลดีที่จะบังเกิดขึ้นนั่นก็คือปัญญาญาณ การแก้ไขปัญหาของคุณ มันจะเกิดขึ้นได้ดี เห็นผลในวันข้างหน้า แล้วคุณก็จะรู้สึกแบบนำพามาช่วยเหลือบอกต่อผู้คนได้ที่มีจิตใจเช่นกันกับคุณ ที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม รับกับการเป็นมารดาของโลกนี้ต้องมีความ เสียสละบางอย่างต้องรู้จักบริหารตัวเองเป็น เพราะคุณนั้นเกิดมาเพื่อปกป้องดูแล คุ้มครอง ให้กับครอบครัวคนรักหรือคนอื่นได้พึ่งพาอาศัยคุณจะต้องมีจิตใจที่แบบ บริสุทธิ์ เท่านั้น ที่คุณจะต้องส่งออกไป แต่สิ่งดีๆแล้วเซนส์สัญชาตญาณจิตวิญญาณของคุณ จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเพราะคุณนั้นเป็นคนที่คู่ควร ได้แต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็จงวางใจ เชื่อในจิตใต้สำนึกจงรู้ คุณค่าของตัวเองว่าคุณนั้นยืนหนึ่งมั่นใจในความ ดีแรงปรารถนา ที่แรงกล้าของคุณ แค่คุณแบบอย่าไปลุ่มหลงหรือว่า หลงทางผิดอย่าหมกมุ่นในความต้องการมากเกินไป หรืออย่าหมกมุ่นกับการแบบอยากมีอยากได้มากเกินไปก็ได้ก็คือ ถ้าสิ่งไหนที่มันไม่ใช่ของคุณมันก็ ไม่ใช่ของคุณคุณจะต้องยอมรับความจริงถ้าสิ่งไหนที่ใช่ของคุณคุณจะจับต้องได้คุณจะสัมผัสได้ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก็คืออย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น ที่เป็นอาจมีอะไรที่ ซ่อนเร้นคุณอยู่ที่ท่านกำลังทำงานอยู่ ผ่านจิตคุณอยู่ก็ได้แม้กระทั่งเนื้อคู่คุณอาจจะ เป็นคู่รักสายจิตวิญญาณที่อาจจะยังรู้ความคิด ส่งถึงดึงดูดคู่รักของคุณมาได้ ให้เชื่อในเซนส์ที่บอกทางออก ของปัญหาจะคลี่คลายออกไปได้ต้องรู้จักที่จะ อดทนรอคอยเวลาเห็นคุณค่าในตัวเองอย่าหวั่นไหว หลงเข้าไปในความ ผิด หรือว่าอย่าหลอกตัวเอง ต้องรู้จักปล่อยวางลงปลงให้ได้ก็คือ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหยุดนิ่งเพื่อก้าวหน้า แบบช้าๆแต่ว่ามันจะเป็นความมั่นคงคุณ เหมือนมีเวทมนต์วิเศษบางอย่าง ที่แบบเหนือมนุษย์เหนือผู้ใด ที่คุณมองเห็นอนาคตตัวเองได้เพราะบทเรียนที่ผ่านมา มันเข้ามาสอนบอกคุณเพราะคุณนั้นเป็นคนที่คู่ควร ที่สุดแล้วที่โลกต้องการปรารถนาคนแบบคุณ ที่คุณอาจจะเป็นคนต้นแบบอย่างที่ดีแล้วจงภูมิใจ ในตัวเองที่ ความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อม กำลังจะบังเกิดขึ้นกับ จิตใจของคุณอยู่ตอนนี้ ที่คุณจะต้องส่งออกไป ให้โลกได้รับรู้ว่าคุณนั้น คือหนึ่งเดียว คนเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นพลังงานที่ไม่มีขีดจำกัด เพราะอำนาจวาสนา ของคุณนั้น มันจะหลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสายไม่ขาดมืออย่างแน่นอนแค่ อย่าหลงเชื่อหรือหลงงมงาย อย่าละเลยไปกับสิ่งที่เข้ามายั่วยวนกวนใจให้คุณแบบหลงทางผิด ถ้าคุณนั้น หลงทางผิด คิดไม่ดีผลกรรมก็จะส่งผลทันทีเช่นกัน หรือบางคนนั้นอาจจะตัดสินใจ อาจจะติดสินบนอยู่ตอนนี้ก็ได้ก็คืออยากจะให้คุณไปแก้ ซะถ้าคุณหากติดสินบนไว้หรือถ้าบางคนไปขอพรมา หรือว่าบางคนจะต้องมีติดสินบนบ้างเพื่อจะสำเร็จสมหวัง ที่ทุกอย่างจะถูกคลี่คลายเรื่องร้ายจะ ออกไปจากชีวิตของคุณเอง โดยอัตโนมัติก็ได้แต่ว่าคุณนั้นจะต้องแบบบางอย่างมันอาจจะมีวิบากกรรมมีมารมาผจญ มีเวทมนต์บางอย่างที่ ครอบงำ ก็อยากจะให้คุณแบบนั่งสมาธิ หรือว่าสวดมนต์ภาวนาหรือว่าให้คุณนั้น แบบ ถ้าคุณบนอะไรไว้ก็ให้คุณไปแก้ซะ แต่แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็อยากให้คุณนั้นแบบ จุดธูปบอกทางให้ท่านเปิดทางให้กับคุณ ทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลายออกไปได้ แต่คุณอย่าไปยึดติดคาดหวัง เพราะ มันอยู่ที่พลังงานด้านจิตของคุณ ที่มันส่งผลตอนนี้ ถ้าคุณคิดบวกมันก็จะมีแต่สิ่งบวกเข้ามา ถ้าคุณคิดดีทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลายออกไปเอง นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ แล้วฟังอย่างมีสติแล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกวักน้อยสีส้มกองที่2นะคะไพ่ใบแรกขึ้นคำว่า The Chariot เรื่องที่จะถูกคลี่คลายหายออกไปจากชีวิตของคุณ นั่นก็คือ การงาน ที่คุณ ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเหน็ดเหนื่อยทั้งกายใจ เพียงลำพังตัวคนเดียวรู้สึกท้อแท้ แล้วก็ยังมีคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยในเส้นทางของคุณ แต่อยากให้คุณรู้ว่าคุณนั้นคือผู้ที่แบบเด็ดเดี่ยวกล้าหาญชาญชัย ผู้ไม่เคยแพ้พ่ายให้กับโชคชะตาวาสนา แม้ว่าจะเกิดมา มีอุปสรรคปัญหาคุณจะต้องเป็นผู้ชนะในทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของคุณ ที่คุณจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดเดินหน้าท้าทาย คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ให้ราบรื่นได้แบบ คุณจะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับชีวิต แล้วก็ จงใช้สติในการควบคุม ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา คุณจะต้องเดินหน้าต่อไป อย่ายอมแพ้สิ่งที่หวัง ตั้งใจเอาไว้จะสำเร็จได้ อย่างแน่นอนแม้เส้นทาง จะเหน็ดเหนื่อยยากลำบากแค่ไหน จงมั่นใจในการกระทำของตนเอง เพราะคุณนั้น อยู่บนเส้นทางของความเป็นจริงแล้ว แค่รอเวลาใกล้ถึงฝั่งฝัน ความฝัน ที่มันอาจจะเลือนลางถอยห่าง เส้นทางของคุณจะต้อง เลือก ด้วยตัวของคุณเองด้วยสติปัญญา ญาณที่ชาญฉลาดของคุณ คุณจะต้องรู้จัก การวางแผน คิดค้นดัดแปลงทุกอย่างจะต้องนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สุข จงคิดใหม่ทำใหม่ ไม่ว่าคุณจะมีไอเดียอะไรที่ดีๆให้คุณนั้นแบบ ลงมือทำตามความฝัน มันจะบังเกิดผลทันใด ในอีกไม่ช้านี้ดังปาฏิหาริย์นำพามาให้กับคุณเลยก็ได้ ที่คุณ อาจจะได้ผ่านการลองผิดลองถูกมา เพื่อพัฒนาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ทั้งสติปัญญาความรู้ ที่ผุดออกมา แค่คุณแบบ อย่าใจร้อนวู่วามจงรู้จักที่จะสื่อสารคำพูดดีๆ ที่ถูกต้องออกไปให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลได้รับรู้ ท่านกำลังทำงานเพื่อคุณอยู่คุณ จะได้รับพรจาก สวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านกำลัง เปิดทาง ด้วยสติปัญญาที่บริสุทธิ์ ที่ผุดขึ้นมาในหัวคุณคุณจะต้องรีบทำตาม เส้นทางนั้นทันทีที่คุณเลือกที่คุณตัดสินใจ ที่คุณเห็นตรง พ้องกับจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านกำลังสนับสนุนคุณอยู่ตอนนี้ เพราะอำนาจวาสนาบารมีของคุณสูงสุด ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจตนของคุณ ทำอะไรจะต้องพิจารณาอย่างละเอียดแล้วก็ถี่ถ้วนเข้าไว้ คุณจะต้องมี คุณธรรมในหัวใจ ที่สูง จนถึงแก่นแท้ของชีวิต ที่ คุณอาจจะดู คิดช้าทำช้าเพราะว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองก่อนหน้านี้ก็ได้ ว่า คุณนั้นตัดสินใจได้ถูกต้องถูกทางแล้วหรือยังคุณจะต้อง ใช้ความเข้มแข็งในจิตใจของตนต่อสู้กับปัญหาที่เข้ามา คือจะต้องควบคุมความรู้สึก ของตัวเองจงคิดดีคิดบวกและเชื่อว่า ปาฏิหาริย์มีจริงเกิดขึ้นได้จริงจับต้องได้จริงทุกสิ่งอาจจะต้อง วางปัญหา ที่เข้ามากระทบสมองคุณจะต้องตั้งสติให้ดี ยังมี มารผจญคุณอยู่หรือ อาจจะยังไม่มีคนที่เห็นด้วยในความคิดของคุณ ยังไงก็ตามแต่เส้นทาง มันอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจของคุณ มันอยู่ที่คุณธรรมในหัวใจของคุณ ที่จะนำทางคุณ เหมือนมารไม่มีบารมีคุณก็ไม่เกิดผลดลใจคุณจะต้อง อาศัยความกล้าหาญของคุณ ผู้ที่จะต้องไขว่คว้าไปให้ถึง ดวงดาวที่ใฝ่ฝันเอาไว้ จง เคลียร์พื้นที่ไว้รอรับกับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามา ที่กำลังรออยู่เบื้องหน้าของคุณนั่นก็คือการงานการเงินที่ฟ้ากำลังจะเปิดทางให้กับคุณแล้ว จงรู้จัก พูดแต่สิ่งดีๆเข้าใส่ตนรู้จักอดทนหน่อยอย่าแบบยึดติด ประเพณีมากเกินไปแบบควรเดินสายกลางบ้างหัด ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิบ้างเพื่อสะสมพลังงานอำนาจวาสนาบารมี จงเชื่อมั่นในอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าคิดผิดกฎหมายอย่าประมาทขาดสติ อย่าทิฏฐิมากเกินไปจงแบบ ศึกษาหาความรู้ให้มากที่สุดแล้ว ทุกอย่างฟ้าจะกลับมาสดใสอีกครั้งจากความมืดมิดปิดบังมานาน จะก้าวผ่านแบบ พ้น สิ่งดีๆทั้งปวงได้จะต้องอาศัย ดวงตาที่เห็นธรรมอาจจะส่อง ทางนำทางให้กับคุณ ได้เจอความมั่งคั่งมั่งมีสีสุข เหมือนจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์พูนพร้อม ที่คุณจะได้รับเหมือนคุณจะต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม ที่ท่านกำลังจะประทานให้กับคุณ คุณจะไร้อุปสรรคปัญหา หรืออาจจะเกิดจากการคุณนั้นไปขอพรมาหรือ บางคนอาจจะไปขอพรจากพระพิฆเนศ คุณคิดหวังเอาไว้คุณจะได้สำเร็จสมหวัง เหมือน มันอยู่ที่พลังงานจิตใจภายในของคุณที่ส่งออกไป แล้วคุณจะรู้ว่า ชีวิตของคุณจะกลับมาจะจรัส ส่องรัศมีอีกครั้งหนึ่ง ทุกสิ่งให้คุณคิดว่า เมื่อสิ้นสุดแล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ได้ หากครั้งนี้เป็นการเริ่มต้น ที่มีประสบการณ์แล้วความฝันโอกาสที่ดีงาม ความฝันที่จะเป็นจริงจะสมหวังสำเร็จได้ ด้วยความ จินตนาการวาดฝันเอาไว้ก่อนและอาจจะ และด้วยแรงปรารถนาของคุณที่มันกำลังจะ ดลบันดาลใจให้เกิดขึ้นจริง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่กำลังจะหนุนนำผลักดันส่งเสริมคุณ เพื่อให้คุณนั้น มีเสน่หาเป็นที่รักของผู้คนที่จะ ให้ความนับถือเกรงใจให้เกียรติคุณ ให้คุณกลับมา ฉายแสงเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความหวังใหม่ด้วยแรงบันดาลใจที่ดีที่สำคัญ ที่กับ คุณนั้นมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วเพราะคุณนั้นเป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอ เพราะความคิดดีคิดบวกของคุณก็จงทำต่อไปแล้วก็อย่ากังวลหัวใจกังวลใจ อย่าเพิ่งไปสิ้นหวังอย่าเพิ่ง หมดพลังแรงใจ จงปลุกชีพตัวเองขึ้นมาใหม่ ถึงอาจจะมีเมฆหมอกมาบดบังทำให้สติคุณ คุณจะต้องตั้งมั่นให้ดี แล้วก็ต้องสุขุมรอบคอบให้มาก มันก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อคนอื่น อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น ต้องใคร่ครวญให้ดี มิฉะนั้นจะถูกหลอกได้ ต้องอาศัยบารมีรัตนตรัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยคุณ คุณจะต้อง บางคนอาจจะต้องเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางบริเวณนั้นก็ได้ที่ท่านจะเปิดทางให้กับคุณ หรือบางคนอาจจะต้องสวดมนต์ภาวนา เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกคลี่คลาย จงตั้งมั่นในสติปัญญา คุณจะแก้ไขปัญหาได้ ทุกอย่างจะถูกคลี่คลายออกไปจากชีวิตของคุณนั่นก็คือความชัดเจน ที่คุณจะต้องชัดเจนที่ตัวเองก่อน แม้กระทั่งความรัก ที่มันหลอกลวงอำพรางตา ทุกอย่างมันจะกลับมากระจ่างแจ้งแก้ไขเกิดใหม่ได้ ที่มันจะสดใสมากกว่าเดิม มันอยู่ที่ความกล้าของคุณ ที่คุณจะสัมผัสได้อย่างกับปาฏิหาริย์ อย่างกับมหัศจรรย์ใจจนคุณไม่น่าเชื่อ เลยก็ได้ว่าจะถูกคลี่คลายออกไปเองเมื่อถึงเวลาฟ้าใหม่ ปีใหม่แล้ว ให้คุณเชื่อมั่นในตนเอง นั่นคือสิ่งที่สำคัญ คุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสติปัญญาที่ชาญฉลาดของคุณสามารถที่จะพลิกแพลงสถานการณ์ การคิดดีคิดบวกของคุณ ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นเป็นจริง ในทุกสิ่ง การงานของคุณจะสำเร็จสมหวังจะมีชื่อเสียง โด่งดังมีออร่า เซนส์สัญชาตญาณของคุณจะถูกทำงาน คุณตัดสินใจได้แม่นยำ นั่นคือ อะไรที่มันคลุมเครือปิดบังมันจะถูกคลี่คลาย เปิดออก ปรากฏขึ้น ให้คุณได้รับรู้ได้รับเห็นในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน ให้คุณเชื่อในการมุ่งมั่นจริงจังของคุณนั่นเองที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจไป คุณจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน นี่ก็จะเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ